สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ เที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับมาอยู่ของงัวพี่กุครับพี่น้อง เพิ่นสิเปิดราคานะครับงัวประกันทอง2ตัวครับมีทอง7เดือนกับทอง3เดือนกว่าครับพี่น้อง พุ่นเปิดไป 24,000 ครับด้านหลังนะครับตัวนี้กับราคาหลัก3ครับกำลังลูบให้กันอยู่พี่น้องเอ้ยนะครับอู้ทั้ง2ตัวเลยนะครับพิกัดนะครับคอกงัวพี่กูเพิ่นกับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อันนี้ก็เป็นไอ้บอนะครับแฟนพี่กูนะครับมาเซตให้กันนี่ครับโอ้โหตัวนี้พี่น้องทอง7เดือนนะครับตัวนี้ลัก3นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งลัก2ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหา เจ้าของงัวครับพี่น้องพี่กูนะครับสวัสดีครับพี่กูครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้แบ่งปันจักโต
สองโตจ้า
ประกันทองทั้ง2ตัวเลยเนาะ
แมนจ้า
นะครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยแดดออกแล้วนะครับนั่งถ่าแดดกันครึ่งชั่วโมงเอาราคาเบาๆกันนะพี่เนาะ
จ้า
ราคาเบาๆกับพี่น้องทอง3เดือนกว่าครับตัวแรกครับเป็นว่าทอง3เดือนกว่าครับ
3 เดือนจ้า
ตัวทองเรียบร้อยพี่กู้เปิดจักบาทครับ
24,000จ้า
24,000ครับพี่น้องราคาเบาๆนะครับทองและก็เชื่องพร้อมนิสัยดีสูงอะไรครับ
จ้า สูง130จ้า
130บวกลบลูกได้ทอง
จ้า ลูกที่สามจ้า
ลูกสาวได้ทองทอง3เดือนกว่าครับพี่น้องเพื่อนสิรับเราแล้วเพื่อนเสียให้กัน
<laughs> มีแห้ง
นี่แห้งเอา 24,000 ส่งฟรีกับ100 โลเนาะ
จ้า
ค่าทุกค่าทอนล่ะประกันจักมือ
15 มื้อจ้า
15 มื้อเพิ่นจะไปหาหมองนอนนะพี่
เอ้ยนี่นะ
นี่ครับเบิ่งทายางเพิ่น นี่ครับเป็นสีมุ่มสีดำแดง 24,000ห้องต่อรองได้เนาะ
จ้า
นะครับเป็นลูกที่3ในท้องได้พี่น้องสูง130บวกลบนะครับ ห้องไว้24นี่คืองอทองเพศดำพ่วงห้างดำครับ เล็บกว่าเท่าปกตินะครับอาจับเสือดขึ้นน้ำงามให้เบิ่งให้ดู นมกะซีเต้านะครับ
<laughs>
หูเด้อพี่น้องหูแห้ง นี่ครับเขาก็มีซ้ำนี่แหละจมูกดำนะครับ จิบหูดำ จมูกกับบ่สีบ่แหวงครับพี่น้อง 24,000สีมุมตาล ประกันทองนะครับเนาะ
จ้า
กินข้าวเที่ยงครับยังพี่
ย่างเลยจ้าว่าสิแกงหน่อไม้มากินนำกันจ้ะ
แกงน้ำใหม่ใส่งัวกินเบิดแล้วกินตัวเอาให้งัวเบิดละ
<laughs>
อ่ะก้อนกระจับชั่วโมงนั่งทับดีพี่น้องนั่งหน้าดีครับ 24ห้องนะครับทอง3เดือนกว่าสมโตมาเนาะ
จ้า
สบายสบายครับเที่ยงนี้พี่น้อง นะครับผู้ใดหางัวเชื่องๆนะครับเหมาะสำหรับงัวโครงการนะตัวพี่นี่
แม่นพอดีเลยจ้ะ
ราคาเบาๆนี่งัวทอง ดีก็ซื้อแยกลูกไปนะครับพี่น้องนี่ทองให้แล้ว3เดือนกว่าครับตัวทองเรียบร้อย 24,000 ส่งฟรีกับ100 โลเนาะ
จ้า
นะครับค่าพี่น้องขี่รถมาเอากับบ่มีเสียค่ารถครับพี่น้องรถใจร้ายนะครับ นี่หูเชื่องดี เบื้องฝั่งนี้ เป็นงัวไทยกลางเท่านี้ครับ นี่ค่าทุกค่าทอนประกันจักมือ
15 มื้อจ้า
15 มือ ท้องกับประกันให้ครับตัวแรกเด้อราคาเบาๆ24ลูก3ในท้องครับสมตูบามันมาสนใจโทรมาหาพี่กูได้นะครับต่อไปไปเบิงตัวที่2ครับพี่ จูงผมมาเลยครับนี่มาเลย ตัวนี้หูแห้ง แห้งหูแห้งตัวนี้พี่น้องเอ้ย อยู่กับพี่กุน่ะสิประมาณ 2-3 เดือนนี่แหละ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ท้อง
7 เดือนกว่าแล้วจ้ะ
7 เดือนกว่าเปิดจักบาทตัวนี้
แม่น 35,000จ้ะ
35,000
จ้ะ
35,000พี่น้องสูง144เนาะ
แม่น
ลูกที่3ในท้องนะครับ
สูงใหญ่
35,000ครับพี่น้อง ตัวนี้
หูก็หู
หูแห้งเลย
<laughs> มาเอาไปเลี้ยงจ้ะเด็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงได้เบิดจ้ะงัวนี่
นี่ครับตัวที่2ครับ35,000ต่อรองได้สูง144บวกลบ ท้อง7 เดือน
แม่นจ้ะ
นี่ครับหูห้อง ลำตัวยาวดีเป็นบรามันลูกผสมนะครับแดดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ดีใจข้าวนึงครับ ท้อง7 เดือน
7 เดือนกว่าจ้ะ
สมโตมาเนาะ
จ้ะบามันจ้ะ
สมบรามันมานะครับ35,000ครับพี่น้องเอา ลำโตยาวดีโตใหญ่ดี แล้วก็เชื่องพร้อมนะครับเมื่อกี้กินน้ำใหม่น้ำกันอยู่
<laughs>
เอาผ่าลูบให้กันเถอะพี่น้อง
จ้าเพิ่นมัก
เพิ่นมักให้ลูบให้
ลูบซุมื้อแฮ่งมัก
นะครับจมูกสีดำ
เดี๋ยวตาเสิบๆ
ปลายเข้าแต่งให้แล้วครับพี่น้อง เล็บก็เท่าปกตินะครับ35,000มึงเพียดคนจะเพิ่งนอนลูกเพิ่งนอน
เอา <laughs> เออมีแห้งนอนแล้ว
สบายครับเด็ก
<laughs>
35,000ครับพี่น้องครับเป็นตัวที่2ครับเมื่อกี้เพิ่นฟินไลฟ์เพิ่นนอนนะครับตัวใหญ่ๆยาวๆนะครับต่อรองไหลส่งฟรี100 โลนะพี่เนาะ
จ้า
ทอง7 เดือน
7 เดือนกว่า
สูง 144ครับ
จ้า
ราคาหลัก3ครับพี่น้องหูเด้อครับหูแห้งกินเก่งป่ะพี่
กินเก่งจ้า
กินบ่เลือกเล่นป่ะ
<laughs> กินบ่เลือกกินเบิดซุอย่างหญ้าน้ำก็กินดี
อยู่กับเพิ่นกะ2 เดือนแล้วนะครับเอาเล็บต่อเท่าปกติ ตัวที่2 35,000ต่อรองได้นะครับเพจดำพ่วงหางดำนะครับนุ่มสีเต่า นะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่เบิ่งฝั่งซ้ายอยากเข้าคอกนั้นวะนี่
<laughs>
หางเพิ่นกะเป็นง่วงค้างคอกเพิ่นก็เหยียบไปพี่น้องนะครับกระลนไปนำบ่ได้เป็นหยังนะครับ เอาสนใจโทรมาหาพี่กูได้ครับเบอร์ไลน์เด้อพี่จ้าใส่ให้ครับอยู่บ้าน สหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีประกันทอง2ตัวครับทอง3 เดือนกว่ากับ7 เดือน ห้อง24กับ35นะพี่เนาะไปจูงมาคอกแล้วพี่ครับ
35 จ้า ไป
สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ